สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิม ให้กำลังใจทุกท่านที่ไปอยู่ต่างประเทศและทำงานต่างประเทศครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาป้าดพี่น้องบ่ได้อัดคลิปมาฝากมาตอนพี่น้องเฮามือหนึ่งเต็มๆหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดติดเวียกหลายคือเก่าครับ แต่มื้อนี้ก็มาอัดคลิปแล้วพี่น้องช่วงนี้ฤดูหนาวฤดูหนาวกับมาหนาวอีกแล้วหนาวหนาวเศร้าๆมามาไปไปมาครับแต่ช่วงนี้หนาวมาอีกแล้วลมพร้อมอยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดผมเชื่อเลยว่าช่วงที่ผ่านมาหลายๆท่าน เอฟ ซี ทุกท่านได้ติดตามแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์มแม้กระทั่งเรื่องแชร์เรื่องไม่แชร์เรื่องดีและไม่ดีหลายๆอย่างเกิดขึ้นครับในวงการแม้กระทั่งเรื่องนี้ครับที่ผมนั่งดูแล้วก็ปล่อยผ่านไม่ได้ครับเป็นเรื่องที่สิ่งที่ผมเชื่อเลยว่าทุกคนถ้ามองดีๆติดตามดีๆฟังดีๆทุกคนจะได้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างสำหรับผมเป็นคนประมาณนี้ชอบฟังและชอบติดตามแล้วนำแนวคิดนั้นมาคิดวิเคราะห์ครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้คืออะไรครับคือพูดถึงคุณปอยอินฟูดีกว่าครับผมสิ่งที่ผมฟังผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่าน ถ้าติดตามมาตั้งแต่แรกหมายถึงว่า เอฟ ซี ตัวยงที่ติดตามมาตั้งแต่แรกคุณจะไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณปอยพูดครับผมเป็นยังคือวางสั่น เพราะว่าเราติดตามมาทุกวันเหมือนเอาพูดง่ายๆอันนี้ยกตัวอย่างเหมือนเราเลี้ยงลูกหรือเราอยู่กับใครสักคนอยู่ทุกวันทุกวัน ทุกวันทุกวันคุณจะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรของบุคคลคนนั้นนะครับเชื่อไหมสิ่งที่ผมพูดแต่ถ้าคุณลองยกตัวอย่างอันนี้ลองยกตัวอย่างให้ทุกท่านรับฟังดูแต่ถ้าคุณลองมีลูกหรือมีหลานพาลูกพาหลานไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสมมติ เนี่ยพอเราไปถึงหรือเราไปเจอเพื่อนๆหลายๆคนที่เราไม่เจอกันนานๆสิ่งที่เราได้รู้ได้รับฟังสิ่งที่เรารับเห็นคืออะไรรู้ไหมป๊าดคือเปลี่ยนไปหลายแท้ป๊าดคือรอขึ้นเป็นสาวแล้ว ถ้าเป็นเด็กๆกับป๊าดโตเป็นสาวแล้วแป๊บเดียวแป๊บแป๊บเดียวนั่นคือทุกคนที่พูดออกมาแม้กระทั่งเพื่อนทุกคนที่พูดออกมาป๊าดหุ่นดีสวยขึ้นหรือแม้กระทั่งคำว่า ไปทำอะไรมาสวยขึ้นหรือแม้กระทั่งคำว่าไปทำอะไรมาทำไมผอมลงไปทำอะไรมาทำไมดำ นี่แหละคือสิ่งที่คนหลายๆคนที่ไม่ได้ติดตาม หรือไม่ได้อยู่ใกล้ชิดจะพูดคำนี้ออกมาและบุคคลกลุ่มนี้แหละที่จะสามารถชี้ชัด คนอื่นได้ชัดเจนที่สุดสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นหรือไม่ได้อยู่ใกล้ นี่แหละสิ่งที่ผมกำลังจะย้อนกลับมาคือคุณปอย คุณปอยบอกว่าคุณปอยไม่ได้ติดตาม ฟังแต่โซเชียลถูกต้องไหม นี่คือไม่ได้ติดตามฟังโซเชียลบ้าง ก็ไม่ได้ติดตามไม่ใช่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็มีติดตามแล้วก็ฟังมาบ้าง ใช้คำว่าฟังมาบ้าง วันหนึ่ง อ้าวใช้คำว่าวันหนึ่ง เขาได้ไปดูไปชมไปเชียร์ ไปถึงขอบสนามเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เหมือนที่ผมยกตัวอย่างตั้งแต่ต้นน่ะถ้าคุณปู่คุณย่าหรือเพื่อนๆที่เขาไม่เห็นเรานาน แล้วเขาจะทักท้วงเรานั่นคือสิ่งที่เห็นความชัดเจนที่สุดแต่คนที่อยู่ใกล้ชิดไม่สามารถบอกได้ว่าการพัฒนาหรืออะไร ได้มากน้อยเพียงไรหรือโดยเฉพาะนอกจากใช้คำว่านอกจากคนที่เขาติดตามและกด จดสถิติอย่างดีเยี่ยมคนนั้นถึงถึงจะบอก สิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุดแต่นี่คือสิ่งที่เขาเคยดูเคยติดตามบ้างแต่วันหนึ่งเขาได้ไปถึงขอบเวทีเขาถึงได้พูดออกมาแบบนี้ได้ เขาจะพูดชัดเจนที่สุดคนที่อยู่ห่างไกลแม้เหมือนที่ผมยกตัวอย่างแหละ คุณไปแต่ก่อนอาจจะเป็นคนดำวันหนึ่งคุณกลับไปคุณขาวเพื่อนก็จะทักท้วงเอาทำไมขาวขึ้นเหมือนกัน คุณปอยเขาก็ไม่ได้ติดตามทุกวันเขาถึงทักท้วงและท้วงติงหรือพูดออกมาได้ชัดเจนที่สุดมากกว่าหลายๆท่านที่ติดตามเป็นประจำถูกต้องไหมครับเขาจะพูดเห็นมองเห็นภาพพัฒนาการเขาจะพูดชัดเจนเขาจะ ติ๊กแบกตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งสิ่งที่เขากำลังจะสื่อสารออกไปว่าเฮ้ยแต่ก่อนคุณเป็นแบบนี้นะณปัจจุบันคุณเป็นอย่างนี้คุณพัฒนาคุณก้าวกระโดด นี่ไงหลายๆท่านถ้า คนไม่ชอบก็จะมองว่าเฮ้ย คุณยกยอมากเกินไปไหมคุณอวยเกินไปไหมนี่แหละครับผมกำลังจะบอกให้ฟังว่าคนที่สามารถชี้ชัด เรื่องแบบนี้ได้ดีที่สุดคือคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้หรือไม่ค่อยได้ติดตาม แล้วเขาระดับนี้เขาพูดมาขนาดนี้เขาเป็นบุคคลที่อยู่ในวงการหรือเขาเห็นอะไรมาเยอะมากๆเขาได้พูดออกมาประมาณนี้คุณก็ลองคิดเอาดูนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเราควรภูมิใจดีใจไหมนี่แหละครับผมจะบอกให้ฟังคนที่ชี้ชัดชี้ชัดได้ดีที่สุดคือบุคคลคนที่เขาไม่ได้อยู่ใกล้ชิด เขาจะมองเห็นภาพเขาจะบรรยายมาทุกอย่างผมนั่งฟัง โหไม่ธรรมดาและบรรยายได้ละเอียดไล่มาตั้งแต่เริ่มต้นจนจบทุกสิ่งทุกอย่างในตัวหลาน้อย นี่คือความสุดยอดแม้กระทั่งการ entertain หรือการเอาอยู่หน้าเวทีการพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างเขามองเห็นคนที่เขาอยู่ในวงการหรือคนเขาเคยผ่านจุดนั้นจุดนี้มาเขาเจอมาเยอะเขาจะสามารถบรรยายรายละเอียดได้ดีมากๆผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่านชอบเสียงเพลงหลายๆท่านก็ชอบสนุกหลายๆท่านเห็นอะไรหลายๆอย่างแต่เขาอยู่จุดนี้ตรงนี้เขามองเห็นเขาจะมองละเอียด แล้วสามารถพูดออกมาแบบนี้ได้แสดงว่าไม่ธรรมดา นี่คือความสุดยอดผมมองเห็นแล้วผมก็ภูมิใจดีใจประทับใจ เราก็ดีใจผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านที่เคยติดตามผม สิ่งที่ผมพูดไปไม่ได้อวยเกินจริง เพราะผมก็นั่งดูพัฒนาการของหลานน้อยตลอดศึกษาตลอด และก็มองเห็นค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดและจดสถิติของหลาน้อย ผมถึงได้พูดออกมาได้ทุกวัน เหมือนกันเหมือนที่คุณปอยเขาพูดออกมานั่นแหละ เขาได้มองเห็นเขาเคยติดตามตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ เขาอาจจะเห็นเคยเห็นเด็กคนหนึ่งที่เกิดมาอายุ สามสี่ ขวบ วันหนึ่งเด็กคนนั้นกลับมาที่บ้านอายุ สิบ ขวบ สิบห้า ขวบ เขาก็จะมองเห็นพัฒนาการสูงขึ้นไหม ผิวเป็นไงหน้าตาเปลี่ยนไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันกับการการที่เขามาพูดถึงหลาน้อยแบบนี้ เขาก็มองเห็นพัฒนาการสิ่งที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นชุดการร้องการ entertain ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น นี่คือมาจากสิ่งที่เขามองเห็น แล้วเขาก็สื่อสารออกมาให้เราได้รับรู้รับชม นี่แหละครับ บางสิ่งบางอย่างหลาย ๆ ท่านว่า เฮ้ยพวกคุณพูดอะไรที่มันอวยเกินไปไหม ไม่อวย หลักความจริงก็คือหลักความจริงเหมือนที่ผมพูด ผมก็จะเอาหลักฐานเชิงประจักษ์สิ่งที่เกิดขึ้นมาพูดให้เราได้รับชมรับฟังผมก็ศึกษา สิ่งที่เขาพูดออกมาผมก็เห็นด้วย เห็นพ้องด้วย ไม่ใช่ว่า เอ้ย เห็นว่าชมคนที่เรารักก็ไปเห็นพ้องไม่ใช่ สิ่งที่เขาพูดก็พูดด้วยหลักการ ที่ถูกต้องไม่ใช่ว่าอวยเกินจริง สิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขาพัฒนา อันไหนดีเขาก็บอกว่าดีอันไหนไม่ดีเขาก็ไม่ได้ว่าไม่จำเป็นต้องมาชมถูกต้องไหมแต่ถ้าเขาออกมาชมแสดงว่าเขาก็ต้องให้เครดิตคนที่ตั้งใจดีคิดดีทำดี และพัฒนาตัวเองกำลังใจสิ่งนี้คือดีที่สุด ผมก็เลยมองว่า โอ้ นี่แหละครับ คือกำลังใจสิ่งไหนสำคัญสิ่งไหนไม่สำคัญ การมองเห็นภาพแบบนี้ผมก็ประทับใจดีใจก็ดีใจกับหลาน้อย ผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านก็มองเห็นจุดนี้ถูกต้องไหมครับ เราติดตามเราก็เห็นทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างจากอดีตสู่ปัจจุบันว่าหลาน้อยเดินไปยังไง ผมก็มองเห็นทุกวันนี้เหมือนที่คุณปอยบอกว่า การเอาอยู่หน้าเวทีเอาอยู่แม้กระทั่ง ผมเคยพูดเสมอว่า การที่เราดูที่โซเชียลหมายถึงดูตามช่องแพลตฟอร์ม แต่ละแพลตฟอร์มเสร็จแล้วทำไมผมถึงบอกว่าอยากให้คุณไปดูหน้าเวที ความแตกต่างมันมากน้อยเพียงใดก็เหมือนที่คุณปอยบอกแหละ เคยดูในโซเชียลเสร็จแล้วพอไปเจออยู่หน้าเวทีเฮ้ยมันแตกต่างแล้วทำให้ตกหลุม ตกตกหลุมรักอย่างเงี้ย คือภาษาของเขาเราก็ยังว่าแหละแต่เขาก็อธิบายให้ฟังแล้วว่าคำว่าตกคืออะไร นั่นแหละ ผมถึงบอกว่าหลาย ๆ ท่านมีโอกาสอยากให้หลาย ๆ ท่านไปเชียร์ไปชมไปให้กำลังใจหน้าเวที แล้วคุณจะหลงรักแบบสุด ๆ เพราะว่าหน้าเวทีทุกสิ่งทุกอย่างมัน mix ออกมา เก็บรายละเอียดได้ดีมากกว่าที่เรามาฟังในแพลตฟอร์ม แต่ละแพลตฟอร์มผมเชื่อเลยว่ามีโอกาสอยากให้ท่านไปสัมผัส แล้วท่านจะรักเหมือนคุณปอยพูดออกมานั่นแหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ สัมผัสเองสนุกเองมันเองจวดอย่างเดียวครับ สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมา ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ สวัสดีครับ